สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ StepGeek ด้วยนะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงๆฮะเพราะว่าเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวกนั่นเองนะฮะวันนี้คุณอยู่กับมือถือนะฮะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าราคาถูกที่สุดเป็นรุ่นเล็กที่สุดนะฮะของทาง Nubia นั่นเองนะฮะนั่นก็คือ Nubia N วัน Lite นะฮะ Nubia N วัน Lite นะฮะมาพร้อมกับราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะฮะเรามาดูดีกว่าว่าในกล่องนั้นมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างฮะท่านนี่คือใบรับประกันนะฮะที่เรานั้นอ่านกันเป็นประจำนะฮะไม่แพ้สิ่งที่เราจะหยิบต่อมาเลยฮะคู่มือฮะที่เราอ่านกันเป็นประจำเช่นกันฮะ Nubia Quick Start Guide นะฮะข้างหลังเขียนว่า be yourself ฮะหรือว่าเป็นตัวของตัวคุณเองนะฮะอ่านมาโอ้โหมีแต่ภาษาปากีสฮะภาษาไทยก็มีนี่ภาษาไทยฮะคู่มือเริ่มต้นอย่างรวดเร็วนะฮะก็จะว่าไปนั่นนั่นนี่โน่นนะฮะบอกกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า เน้นว่า ฟังก์ชันครบนะตัวนี้เน้นฟังก์ชันครบไม่เน้นแบบ แรงจัดชัดจริงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะจะเน้นแบบฟังก์ชันครบนะฮะเออลืมเปิดน้องข้างในมีอะไรโอ้ยนี่นะฮะพอหยิบคู่มือเสร็จปุ๊บเล่นมุกเสร็จปุ๊บนั่นไงลืมนะฮะข้างล่างก็จะมีหัวชาร์จนะฮะโอ้โหนะฮะแล้วก็จะมีสายไมโคร ยู เอส บี แค่นี้ฮะแค่นี้ฮะคุณฟังไม่ผิดฮะมีแค่นี้ฮะถูกต้องฮะ ดังนั้นใครที่ไปถามหาสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นนั้นนะฮะต้องระวังนะฮะไม่ได้มีนะฮะตัว เอ็น วัน Lite นะฮะหน้าตาข้างหลังนะเป็นพลาสติกอย่างแท้จริงฮะเพราะราคาเขาเพียงแค่ สี่พัน บาทฮะเปิดฝาหลังนะฮะจากมุมนี้ แต่ดัน นะฮะตัวเครื่องนั้นจะแกะแบตเตอรี่ไม่ได้นะฮะ ก็ถ้าแบตเสื่อมต้องส่งไปเปลี่ยนศูนย์นะฮะตัวนี้ใส่ได้ซิมหนึ่งทางนี้ฮะซิมสองอยู่ทางนี้และ micro เอส ดี card อยู่ทางนี้นะทำให้เราไม่ต้องเลือกนะฮะก็คุณใส่ไปเลยสองซิมพร้อมกับ Memory Card นะฮะใส่ไปให้ครบๆนะฮะ นะฮะพอใส่ครบแล้วก็อย่าเลิกกันนะฮะ นะฮะผมจะเลิกเล่นมุกแบบนี้แหละแต่ก็ไม่มีมุกที่ดีกว่านี้นะฮะอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจตัว เอ็น วัน Lite นะฮะตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันคือเน้นแบบจอใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ฟังก์ชันครบฟังก์ชันครบคืออะไรฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูณบัดนาวฮะเซนเซอร์ฮะคุณผู้ชมครับมีทุกอย่างยกเว้น gyroscope นะฮะที่เหมือนกับว่าจะต้องใช้แบบจริงจังนั่นหมายความว่าในราคา สี่พัน บาทตัวนี้มีเข็มทิศด้วยนะฮะนั่นไงบางรุ่นนะฮะจะเป็นหมื่นอยู่แล้วก็ไม่ใส่ไงตัวนี้อย่างน้อยๆก็มีเข็มทิศละกันอ่ะ อ่ะมันก็ดีหน่อยเพราะว่าเวลาคุณ หัน Google Map นี่สำคัญมากนะฮะไม่มีเข็มทิศนี่ลำบากนะฮะมีเข็มทิศนี่ดีจริงๆเพราะเราจะรู้ว่าเราหันหน้าไปทางไหนนะฮะใครที่เดินทางบ่อยๆจะรู้ดีว่าเข็มทิศสำคัญและตัวนี้มีฮะนอกจากนั้นตัวนี้ยังมีเซ็นเซอร์วัดแสงด้วยต่างหากอ้าวแสดงว่า และรุ่นที่แบบแพงๆหลายๆรุ่นบางทีไม่มีตัวนี้เหมือนกันนะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าไม่ใส่มาแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ Nubia ตัวนี้ใส่มาให้คุณฮะตัว ROM ตัวนี้จะค่อนข้างหน้าตาแปลกไปมากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ Nubia นะฮะนี่คือเพียว Google ดีๆนี่เองนะฮะเพียงแต่เปลี่ยนไอคอนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะทำให้เรารู้สึกเลยว่านี่แหละมันดูเป็นความเป็นแบบเพียว Google นะคุณนะฮะก็ทำให้ตัวนี้นะฮะไม่สามารถที่จะแบ่งสองหน้าจอได้นะฮะ หายไปเลยนะฟังก์ชันนี้หายไปเลยก็เป็นเรื่องอึ้งๆเหมือนกันตอนแรกคิดว่าเอ้ยไม่น่าจริงมากนะฮะก็เลยไปที่ setting ฮะพยายามหาตรงการแสดงผลนะฮะดึนไม่มีนะฮะแต่จะมีปรับแสงอัตโนมัตินะฮะเพราะว่ามีเซ็นเซอร์วัดแสงนะฮะมีแค่นี้ฮะเมื่อหมุนอุปกรณ์มี cache นะฮะแอปพลิเคชันหน่วยความจำตำแหน่งบัญชี ไม่มีนะฮะ ไม่มีฟังก์ชันนั้นนะฮะหายไปนะดังนั้นนี่เป็น Nubia รุ่นเดียวที่น่าจะแบ่งสองหน้าจอไม่ได้นะฮะแต่เขาก็ทดแทนอย่างที่พูดไปฟีเจอร์มาครบครันอยู่อีกหลายๆเรื่องโดยเฉพาะนะฮะตัวนี้นะฮะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือว่า สี่พัน บาทเนี่ยนะฮะคุณสามารถที่จะ สแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะฮะไปที่ความปลอดภัยฮะลายนิ้วมือปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนดูนะฮะอันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าปลดล็อกลายนิ้วมือไม่ผ่านเราก็จะลากนะฮะแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะวิธีสแกนลายนิ้วมือนะฮะตั้งค่านะฮะลักษณะของการใช้สแกนลายนิ้วมือนะฮะก็เหมือนเดิมฮะแตะปล่อยแตะปล่อยไปเรื่อยๆฮะปล่อยไปแตะไปปล่อยไปนะฮะก็อย่าเร็วมากครับเป็นจังหวะปื๊ดปล่อยตืดปล่อยอย่างนี้นะครับบางคนโอ้โหบางคนแตะรัวอย่างนี้เลยครับพี่ครับทำไมไม่สแกนเลยพี่รีบอะครับพี่รีบใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบฮะใจเย็นๆไว้นะเพิ่มลายนิ้วมือแล้วนะฮะสามารถที่จะสแกนลายนิ้วมือได้ทั้งๆที่หน้าจอยังปิดอยู่นะฮะ แต่ท่านนะฮะความแม่นยำนั้นเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะฮะก็ไม่ถึงขนาดว่าปลดล็อกเร็วปื๊ดป๊าดขนาดว่าเครื่องหลายหมื่นนะฮะเพราะนี่มัน สี่พัน บาทนะฮะแต่ก็ยังมีฟังก์ชันนี้ให้เราเล่นเออมันก็ดีนะพอใช้ได้อยู่นะฮะตัวนี้จะมาพร้อมกับ ROM สิบหกนะฮะแรมสองกิกนะฮะตัวนี้ซึ่งแรมสองกิกฉันรับไม่ไหวนะฮะเธอมีหนึ่งใจให้ไปตั้งสองกิกเย้นะฮะผมจะเลิกเล่นมุกแบบนี้แล้วแต่ว่าก็ไม่สามารถหามุกที่ดีกว่านี้ได้นะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่ามีความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างนะฮะอย่างที่ว่าไปแล้วฮะในราคา สี่พัน บาทเนี่ยนะฮะน่าจะมี ROM สิบหกนะฮะแล้วก็แรมสองแล้วนะฮะตัวนี้ยังใช้ ซี พี ยู นะฮะเป็น MediaTek นะฮะ เอ็ม ที หกเจ็ดสามเจ็ด นะฮะแต่ว่าในนี้ใน ซี พี ยู Z เนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็น หกเจ็ดสามห้า นะแต่จริงๆแล้วเป็น หกเจ็ดสามเจ็ด นะฮะจริงๆก็อย่าไปเชื่อซอฟต์แวร์มากฮะก็ดูที่ ตัวสเปคนะฮะจากเว็บหลักด้วยก็มีผลนะฮะช่วยคุณได้ นะฮะ ความเร็วตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม ที เค หกเจ็ดสามเจ็ด นะฮะ อย่าไปดู ซี พี ยู Z นะฮะ ตัวนี้ความเร็ว หนึ่งจุดสองห้า โอเคนะฮะ ตรงกันนะฮะ รอม สิบหก แรม สอง นะฮะ กล้องหลังตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะฮะ อยู่นี่อยู่นี่นี่ อันนี้มันสแกนอยู่ แปด ล้านพิกเซลนะฮะ กล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะฮะ ราคา F กล้องหน้าที่ สองจุดแปด นะฮะ มีความกว้างอยู่ที่ แปดสิบสี่ องศา แต่ตัวนี้มีแฟลชที่กล้องหน้าด้วยฮะ นั่นไง บอกแล้ว สี่พัน บาท พี่แกใส่มาครบนะฮะ ตามสไตล์ Nubia ของเขาละฮะ มาแบบเต็มทุกอย่างนะฮะ หน้าจอก็ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะ ความคมชัดระดับ เอช ดี นะฮะ การ์ดจอเป็น Mali ที เจ็ดสองศูนย์ ฮะ แน่นอนว่าเป็นตัวในตำนานเลยทีเดียวสำหรับ ที เจ็ดสองศูนย์ ก็คืออาจจะเล่นเกมแบบโหดๆไม่ไหวนะฮะ แต่ถ้าเกมงองแงงงองแงงเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่าจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการเล่นเกมนะฮะ นี่คือ Need for Speed No Limit ฮะ เห็นแบบนี้นะฮะ ตัวเครื่องอย่างนี้แบตเตอรี่นั้นให้มาถึง สามพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ย อึดใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าลองใช้มาวันหนึ่งแล้วนะฮะ ก่อนที่จะชาร์จเต็มเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็มันก็อึดอยู่ในระดับที่น่าพอใจอ่ะ อืม นะฮะ ก็ สี่พัน บาทก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป อย่างที่พูดไปว่าข้อเสียตัวเนี้ยแค่อย่างเดียวก็คือเครื่องมันอาจจะไม่ได้แรงมาก อ่า กล้องอาจจะไม่ได้สวยมากนะฮะ คือตามราคา แต่ที่เหลือเนี่ยครบคุณแบต สามพัน คุณได้จอใหญ่ ห้าจุดห้า แล้วคุณได้สแกนนิ้วต่างหากนะฮะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ออกมาให้ดูก่อนเลยนะฮะ ไม่ไหวนะฮะ ใจมันร้อนรนอยากจะบอก ได้ Android หกจุดศูนย์ ด้วยนะฮะ โห รุ่นเล็กๆเนี่ยก็ยังได้ Android แบบ หกจุดศูนย์ เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ไปใช้ Android ห้า นะฮะ เหมือนหลายๆรุ่นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Android หก นี่ฮะ นี่คือ อย่างที่พูดไปเลยฮะว่าการเล่นเกมเนี่ย มัน มันก็ไม่ได้ smooth มากนะฮะ ถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะฮะ แต่เล่นได้ไม่ไม่แรงมากนักนะฮะ ก็แต่ว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมรถแข่งที่ภาพสวยแต่ว่ากราฟิกเนี่ยไม่ได้สูงมากนะฮะ ขนาดไม่สูงมากก็ยังมีอาการนะฮะ กลัวจะมีอาการให้เธอเห็นนะฮะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ เล่นได้ไหม เล่นได้ฮะ อยากไม่อยากให้มองว่าซื้อมาตัวนี้เล่นเกมอะไรในโลกนี้ไม่ได้ แต่ถามว่าโอ้โหจะมาเล่น อาร์ โอ วี แบบปะทะกันตูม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 แล้วจะไหลลื่นนี่ อันนี้ต้องมาคุยกันแล้ว ไม่ใช่ละนะฮะ มันก็คือ สี่พัน บาทนะฮะ ซึ่งมันก็ตามราคาฮะ คุณจะเอาแรงที่สุดนะฮะ ในราคานี้ก็คงไม่ใช่ ถามว่าเป็นไงบ้างในการใช้งานเราก็ โอเคนะฮะ เราไม่รู้สึก แย่อะไรกับมันมากมายนักนะฮะ ก็ถือว่าปกตินะฮะ แต่ถ้าเราเล่นเกมที่หนักกว่านี้ คุณจะเห็นเลยว่าอาการมันออกเลยนะฮะ อาจจะถึงขนาดเล่นไม่ไหวนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เป็นจอ เอช ดี ก็ ก็อาจจะไม่ได้แบบกินทรัพยากรมากมายนัก เราจะเห็นแล้วว่าถ้าเป็น Mali ที เจ็ดสองศูนย์ ที่อยู่บนจอ Full เอช ดี เนี่ย ถือว่าอนาถจิตมากนะฮะ พอเป็นจอ เอช ดี เนี่ย ถือว่าไหลๆเล่นๆผ่านไปได้นะฮะ อันนี้จะเห็นเลยว่า ถือว่าเล่นผ่านไปได้อยู่นะฮะ ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ อันนี้ก็บอกไปเลย นะฮะ ดังนั้นสรุปครั้งหนึ่งใครที่เป็น core gamers นะฮะ และจะเล่นเกมนี้แบบจ๋าๆเลยไม่แนะนำละกัน แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ฮะ ถ้าเกิดคุณมีงบเท่านี้ มันก็ มันก็คือโอเคที่สุดในราคาเท่านี้นะฮะ อ่ะเรามาดูเรื่องอื่นกันต่อดีกว่าสำหรับเรื่องของการแสดงผลเรื่องของจอภาพเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าจอมันใหญ่นะฮะแล้วความละเอียดมันแค่ เอช ดี ก็อาจจะไม่ได้คมกริบนะฮะการแสดงผลของหน้าจอเนี่ยนะฮะก็ถือว่า ทำงานได้โอเคนะคืออย่างน้อยๆเลยนะฮะลำโพงนี่ถือว่า เสียงโอเคนะฮะคือไม่ได้ดังมากแต่ก็ไม่ได้เบานะฮะก็คือคุณจะเห็นว่ามุมมองต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคอยู่ก็คือไม่มีเงาวับวาบนะฮะออกมาให้เห็นเลยสำหรับจอก็ไม่ได้คมชัดแต่สีสันก็ใช้ได้นะฮะแล้วก็มุมมองเนี่ยถือว่าดีเลยแหละนะฮะในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะเราว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะฮะเท่าที่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าพอใช้ได้แต่จุดอ่อนนะฮะที่พูดไปมีอยู่สองอย่างเลยคือหนึ่งนะฮะเรื่องของกล้องเนี่ยไม่ค่อยสวยมากสองเครื่องมันไม่ได้แรงมากแค่นั้นเองนะฮะแต่ก็ สี่พัน นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกล้องกันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวนี้นะฮะก็เห็นว่ามันค่อนข้างใกล้เพราะเราปรับอัตราส่วนนะฮะวิธีแก้นะฮะให้ทุกคนเนี่ยไปที่รูปกล้องนะฮะแล้วไปปรับอัตราส่วนนะฮะตรงนี้ให้กลายเป็นสี่ต่อสามนะฮะภาพก็จะกว้างขึ้นนะฮะไกลขึ้นนะฮะภาพต้องบอกว่าต้องภาพบอกไกลขึ้นนะฮะการถ่ายภาพก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ฮะ บอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้คมอะไรแต่ว่าก็ยังถ่ายรู้เรื่องว่าเป็นอะไรนะฮะถ่ายนู่นถ่ายนี่มองเห็นรู้เรื่องว่าเป็นอะไรเดี๋ยวถ่ายตัวหนังสือเนี่ยจากคู่มือให้ดูนะฮะ คือถ่ายบางคนบอกว่าพี่ครับผมจะเป็นเด็กๆเนี่ยผมไปซื้อถ่ายอ่านเอกสารอ่านข้อสอบนะฮะหรือว่าการบ้านไว้ลอกของเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะก็เป็นแบบนี้ฮะ คือไม่ได้คมนะฮะไม่ได้คมแต่ถามว่าอ่านรู้เรื่องไหมอ่านรู้เรื่องแค่นั้นเองนะฮะเนี่ยฮะมันไม่ได้คมนะฮะแต่อ่านรู้เรื่องนะฮะ นี่ก็คือกล้องหลังนะฮะที่เด็ดอย่างที่พูดไปมันเหมือนแบบสามพันเก้าร้อยเก้าสิบแต่แบบใช้ได้ทุกอย่างเดี๋ยวมาดูกล้องหน้ากันนะฮะอันนี้ก็ถือว่าน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะในราคาเท่านี้เนี่ยคุณได้เลนส์ wide ฮะ เลนส์มุมกว้างเอาสิแต่ถามว่าชัดไหมก็ไม่ได้ชัดมากมายนักนะฮะเอาละฮะในราคานี้นะฮะกล้องหน้าเนี่ยคุณก็ได้เลนส์ wide ฮะถามว่าชัดไหมไม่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 เท่าไหร่แต่ถามว่ามองเห็นไหมว่าเป็นใครอะไรยังไงเห็นฮะแล้วมีทีเด็ดนะฮะก็คือมีแฟลชนะจะลองกดดูจะมีแฟลชพุ่งออกมานะฮะ ต้องกบหน้าไว้นี่ มีแฟลชนะฮะถ่ายก็ทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะฮะ อ่ะดูนะฮะ อ่ะลองยิ้มดูหน่อยเร็วนี่ฮะ ก็ คือตัวกล้องเนี่ยนะฮะก็จะถูกปรับออกนะฮะแล้วก็กลายเป็นโหมดแบบ Beauty แบบ MediaTek นะฮะ MediaTek Style นะฮะอ่ะไหนลองดู Beauty แบบ MediaTek Style นะฮะก็จะออกหน้าขาวๆหน่อยนะฮะถามว่าความคมชัดเป็นยังไงก็ ไม่ได้คมมากมายนัก แต่ก็พอจะถ่ายเล่นได้ ถ่ายรู้เรื่องถ่ายสนุกนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรนะประมาณนี้ตัวอย่างที่พูดไปนั่นแหละฮะท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยมันเน้นแบบว่ามีทุกอย่างมีแฟลชกล้องหน้า มีสแกนนิ้วแบบ สามพัน จอใหญ่นะฮะเล่นเกมกลางๆและมีเซ็นเซอร์เข็มทิศฮะคุณดูเอาสิ เอาเงี้ยเอาเป็นว่าตัว N วัน Lite ถามว่าซื้อได้ไหมโอเคนะไม่ได้แย่ นะฮะไม่ได้แย่แค่ไม่เหมาะกับเกมเมอร์กับคนที่ชอบเซลฟี่จ๋าๆแค่นั้นเองนะฮะในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสามารถหาซื้อได้นะฮะที่ Lazada นะฮะ Big C นี่ไปหาซื้อกันนะฮะ Nubia Store นะฮะไปหาเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ได้แพงนะฮะไม่ได้แพงสำหรับเราเราถือว่าพอใช้ได้สำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะฮะอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะฮะก็อยากจะใช้งานเฉยๆนะฮะแบตเตอรี่ทนๆอึดๆแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปได้ครบครันนะฮะเราว่า N วัน Lite ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะกว่าแบรนด์แบบไก่กาที่แบบอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ขายราคาประมาณ สี่พัน เนี่ยรับรองว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมีเงินอยู่ สี่พัน นะฮะไม่ให้ สี่พัน ก็ตัวเนี้ย ห้าพัน ก็อีกตัวหนึ่งนะฮะก็อีกรุ่นหนึ่งไปแต่ถ้ามี สี่พัน จริงๆนี่แหละฮะ Nubia N วัน Lite ฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย